สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำกินผลไม้แบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับผลไม้จัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ครับอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงช่วยชะลอความเสื่อมอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราครับซึ่งต้องบอกครับว่าผลไม้เนี่ยมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเรารับประทานผิดวิธีนะครับก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการที่จะกินผลไม้อย่างไรนะครับให้สุขภาพดีมีอายุยืนยาวง่ายๆแค่สามขั้นตอนเท่านั้นเองให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าจะช่วยให้สุขภาพดีอายุยืนยาวนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งลดการบริโภคผลไม้สุกนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับซึ่งหลายคนชื่นชอบรับประทานผลไม้สุกๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสุกมะละกอสุกทุเรียนสุกๆเหล่านี้นะครับชอบรับประทานเพราะว่ารสชาติหวานอร่อยมากๆเลยแต่ต้องบอกเลยครับว่าผลไม้สุกๆเหล่านี้เนี่ยครับปริมาณน้ำตาลสูงมากๆครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนะครับต้องระวังเลยนะครับถ้ารับประทานผลไม้เหล่านี้เข้าไปมากๆจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยครับทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะครับหรือใครที่กำลังจะลดน้ำหนักนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกผลไม้สุกด้วยนะครับเพราะว่าผลไม้สุกเนี่ยมีพลังงานสูงมากๆเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายของเราใช้ไม่หมดไม่ได้ออกกำลังกายนะครับพวกพลังงานเหล่านี้จะเปลี่ยนรูปครับกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์กลายเป็นไขมันสะสมตามร่างกายของเรานะครับทั้งท้องแขนต้นขาที่พุงของเราทำให้เราอ้วนลงพุงน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นแนะนำครับว่าควรที่จะลดนะครับการบริโภคผลไม้สุกๆต่างๆครับรวมถึงพวกผลไม้แปรรูปด้วยนะครับพวกผลไม้ตากแห้งพวกผลไม้กระป๋องนะครับกล้วยเชื่อมเงาะกระป๋องเหล่านี้นะครับปริมาณน้ำตาลสูงมากๆเพราะว่าในกระบวนการที่เขาจะแปรรูปให้ผลไม้เก็บได้นานมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำตาลมหาศาลเลยนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าพวกผลไม้สุกผลไม้แปรรูปต่างๆเนี่ยลดปริมาณลงครับแล้วก็พยายามทานผลไม้สดให้มากขึ้นผลไม้ที่ไม่ค่อยสุกนะครับมะม่วงก็ได้ฝรั่งก็ได้แอปเปิลก็ได้แก้วมังกรก็ได้เหล่านี้น้ำตาลไม่สูงมากครับแนะนำเลยครับลองรับประทานดูครับก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ครับข้อที่สองรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะรับประทานผลไม้ที่น้ำตาลน้อยก็ตามนะครับแต่ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่มากนะครับบางทีทานกันเป็นกิโลกิโลแบบนี้น้ำตาลก็จะสูงเหมือนกันครับดังนั้นแนะนำครับว่าควรบริโภคนะครับในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้เป็นโรคเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละมื้อเนี่ยอาจจะรับประทานผลไม้ได้สัก ส องถึงสาม ส่วนนะครับคำว่าส่วนคืออะไรวิธีง่ายๆเลยครับผลไม้ส่วนหนึ่งก็คือเท่ากับกำมือของเราครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแอปเปิลนะครับก็เป็นแอปเปิลลูกเล็กหนึ่งลูกนะครับถ้าเป็นฝรั่งลูกใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับก็คือเอามาเทียบเลยกำมือเราเนี่ยปริมาณผลไม้ที่เรารับประทานแต่ละมื้อนะครับสำหรับคนที่แข็งแรงก็จะรับประทานได้สักสองส่วนสามส่วนอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานอันนี้ต้องจำกัดปริมาณนิดนึงนะครับไม่ใช่ห้ามไม่ได้ห้ามว่าไม่ต้องรับประทานเลยสามารถรับประทานได้นอกจากเลือกผลไม้ที่หวานน้อยๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละมื้อควรรับประทานประมาณสักหนึ่งส่วนนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นแตงโมก็อาจจะสัก สี่ถึงห้า แว่นนะครับอ่าสับปะรดเหมือนกัน สี่ถึงห้า แว่นหรือฝรั่งสักครึ่งลูกนะครับก็จะช่วยให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีครับลองนำไปทำกันดูครับข้อที่สามจิ้มน้ำจิ้มให้น้อยลงนะครับข้อนี้หลายคนพลาดครับหลายคนบอกเอ้ยไม่ได้รับประทานผลไม้ที่แบบหวานเลยนะครับแต่บางทีเนี่ยจิ้มพวกพริกกระเกลือนะครับหรือว่าพวกน้ำตาลปี๊บเหล่านี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับบางทีจิ้มเพลินเลยนะครับกินกินกินไปน้ำตาลพุ่งกระฉูดเลยครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะรับประทานเนี่ยนะครับอาจจะจิ้มแต่น้อยหรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับทานเป็นผลไม้สดๆก็จะดีกว่าครับและนี่คือทั้งหมด สาม เคล็ดลับครับกินผลไม้อย่างไรให้อายุยืนยาวนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้ทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อแรกเลยครับให้หลีกเลี่ยงหรือว่าบริโภคแต่น้อยพวกผลไม้สุกๆต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงผลไม้แปรรูปด้วยครับสองครับให้รับประทานผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแนะนำว่าคนที่แข็งแรงดีนะครับในแต่ละมื้อรับประทานประมาณ สองถึงสาม ส่วนแต่คนที่เป็นโรคเบาหวานให้รับประทานหนึ่งส่วนครับแล้วก็ข้อที่สามครับให้จิ้มน้ำจิ้มให้ลดลงครับพวกพริกกาเกลือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำจิ้มอะไรต่างๆที่มีปริมาณน้ำตาลสูงๆนะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยรับประทานเป็นผลไม้สดก็จะดีกว่านะครับดังนั้นแนะนำครับว่าการรับประทานผลไม้เนี่ยมีประโยชน์แต่ต้องรับประทานให้ถูกวิธีด้วยนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าสุขภาพจะแข็งแรงแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย